สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกคนค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะ วันนี้ก่อนที่จะไปอาบน้ำสวดมนต์แล้วก็ทำ topic จอดำให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ มี topic สั้นๆเบรกไว้ให้คุณผู้ฟังฟังแบบกรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่มระหว่างแบบว่าอยู่แบบงงๆกับตัวเองนะคะ มีพลังงานของใครบางคนของคุณผู้ฟังส่งให้นางฟ้าคือเขาฟ้องอะค่ะ ฟ้องว่าคุณใจร้าย ใครกำลังหัวใจสลายเพราะฝีมือคุณ คุณไปทำอะไรเขาเรามาดูจากพลังงานไพ่สำรับนี้นะคะ นางฟ้าจะสุ่มให้นะคะ ใบแรกนะคะ ใครกันนะกำลังหัวใจสลายเพราะฝีมือคุณผู้ฟังนั่นเอง เรามาดูซิ The Moon คนที่ส่องคุณ คนที่คิดถึงคุณ คนที่คุณทำให้เขาร้องไห้โศกเศร้าโศกา คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนเกิดธาตุน้ำราศีมีน เขาส่องคุณ เขามองคุณ แต่คุณไม่สนใจเขาดูสิ ไพ่ใบนี้นะ The Moon มีคราบน้ำตาของผู้หญิงคนนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใจบางเซนซิทีฟ แล้วก็เป็นคนอ่อนไหวนะคะ เขารู้สึกว่าการตัดสัมพันธ์ของคุณกับเขาครั้งนี้มันทำให้เขาเจ็บปวดค่ะ คุณไปตัดสัมพันธ์ใครที่เป็นชาวธาตุน้ำ หรือวันนี้คุณได้บอกเลิกบอกลากับใครไปหรือเปล่าตอนนี้ มีผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสามกำลังหัวใจสลายเพราะคุณนะคะ คิดถึงห่วงใยอยากเจอแล้วก็เป็นห่วงคุณแต่คุณไม่สนใจเขา แล้วตอนนี้เขารู้สึกว่าฮ่าหัวจะปวดเสียใจเพราะว่าคุณใจร้าย คุณไม่สนใจเขาแล้ว คุณแบบว่าตัดสัมพันธ์เขาไม่รู้ว่าเขาผิดอะไร แต่ตอนนี้เขาหัวใจสลายแล้วก็เสียใจมากๆเลยนะคะ เพราะคุณนะคะ ไปต่อค่ะ Five of Swords คนที่กำลังหัวใจสลาย เพราะว่าได้เลิกลาตัดจบกับคุณคือ Five of Swords ห้าดาบราศีพฤษภ พลังงานของชาวธาตุดินราศีพฤษภกำลังหัวใจสลาย เพราะคุณคุณตัดสัมพันธ์เขา ดูสิคุณแบบว่าเหมือนเอาคำพูดหลายสิ่งหลายอย่างมาทิ่มแทงให้เขาเจ็บปวดแบบเนี้ย เขารู้สึกว่าทำไมนะ คุณไม่ฟังใดๆ ไม่ฟังเหตุผลก็เลย พลังงานคือราศีมีน ราศีพฤษภเลขสามเลขห้ากำลังหัวใจสลาย เพราะว่าคุณไม่สนใจ คุณปล่อยจบ คุณอยาก move on นะคะ คุณแบบขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี เขาไม่เป็นไร ไม่จริงค่ะ เขาเป็นค่ะ เขาใจสลายเพราะคุณนะคะ แต่คุณอาจจะไม่เป็นไรก็ได้ Page of Swords เด็กถือดาบ คนที่กำลังหัวใจสลายเพราะคุณผู้ฟังพลังงานของเด็กน้อยต้าต่อนยอนคุณอกหักหนุ่มน้อยคนนี้หรือเปล่า ดูสิหัวกระเจิดกระเจิงเลย พลังงานของคนคนนี้นะ รักสาวรุ่นพี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มีคนเกิดธาตุไฟแม่สิงห์ธนู แล้วก็มีราศีมีน ราศีพฤษภกำลังหัวใจสลาย เพราะว่าคุณตัดสัมพันธ์ คุณบอกเลิก คุณไม่ไปต่อ คุณอยาก move on คุณอยากไปเจอแบบใครต่อใครที่มั่งมีสีสุข แล้วก็แบบเปลคุณได้มอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณได้หรือเปล่า เขาก็เลยโศกเศร้า หน้าของเขานะคะ เหมือนเขาไม่อยากเลิกไม่อยากจบเลย แต่เขาทำอะไรไม่ได้ เพราะเขารู้สึกว่าคุณคงเลือกแล้วล่ะ คุณคงคิดว่าเขาดีไม่พอที่จะอยู่ในชีวิตคุณนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนูพฤษภแล้วก็มีนกำลังหัวใจสลาย เพราะคุณไม่สนใจเลขสี่ เลขสาม เลขห้า เลขแปด เลขสิบสองนะคะเด็กน้อยคนนี้อาจจะอายุห่างจากคุณ สาม ปีไปจนถึง สิบสอง ปีก็เป็นไปได้นะคะ หรือบอกเลิกกันมา สาม ชั่วโมงไปถึง สิบ วัน สิบสอง วันแล้ว เขาก็เลยหัวใจสลายเพราะคุณนะคะ คุณใจร้าย คุณไม่เหมือนเดิม คุณเปลี่ยนไปทำไมนะ สิ่งไหนใดเล่าทำให้คุณเปลี่ยนไปขนาดนี้ ทำร้ายหัวใจเขาได้ลงคอนะคะ เขาบอกว่าเธอ ถ้าเธอจะใจร้ายขนาดนี้ทำไมเธอไม่ฆ่าเราเลยล่ะ ฆ่าเราให้ตายทั้งเป็นแบบนี้ทรมานจังเลย ไปต่อนะคะ ใครกำลังหัวใจสลายเพราะคุณอัศวินถือไม้ อันนั้นก็เด็กน้อย นี่ก็อัศวินถือไม้ เขาอะแบกรับภาระหลายสิ่งเลยนะ หนุ่มน้อยคนนี้ คุณอาจจะดีความสัมพันธ์กับรุ่นน้อง ลูกน้อง หรือว่าคนที่แบบว่ามีหน้าที่การงานการเงินที่ไม่เทียบเท่าคุณ เขาเลยรู้สึกว่าเขาดีไม่พอ แบบ เจ็บจังเลยอะที่ไปรักคนอย่างคุณน่ะเจ็บจังเลยที่แบบว่ามอบกายมอบใจให้สุดท้ายคุณก็ตัดสัมพันธ์ตัดจบให้เขาไม่เหลือเยื่อใยกับคุณเลย จิตใจทำด้วยอะไรทำไมคุณถึงได้ใจร้ายขนาดนี้ขอฟ้องนางฟ้าค่ะว่าคุณใจร้ายไหนขอเสียงคนใจร้ายหน่อยสิคุณอาจจะคิดว่า passion ระหว่างคุณกับเขามันไปกันไม่ได้ความคิดความต้องการความเป้าหมายของคุณกับเขาอาจจะไม่เหมือนกันคุณก็เลยปล่อยจบตัดจบเขาแต่เหมือนแบบอยู่ๆก็ทิ้งเขากลางอากาศทิ้งเขาเลยเขาเลยรู้สึกว่าแบบ เจ็บอะ hurt อะเจ็บปวดที่สุดก็คือชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรอัศวินถือไม้นะคะ ไปต่อนะคะดูซิใครกันนะกำลังหัวใจสลายหัวใจสลายเมื่อเธอเดินไปกับเขาอัศนีวสันต์เดอะสตาร์คนที่กำลังหัวใจสลายเพราะคุณคือคนเกิดราศีกุมเดอะสตาร์หรือหากแม้ว่าเขามองว่าคุณเป็นเดอะสตาร์คุณเป็นเหมือนแบบว่าแสงเดือนแสงดาวสุขสกาวในชีวิตเขาแล้วอยู่ๆคุณก็มาตัดสัมพันธ์ดับวูบเลยคุณทำให้เขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงหรอเราจะโดนทิ้งจริงหรอโดนคนนี้ทิ้งจริงหรอมีคนเกิดราศีกุมกำลังหัวใจสลายเพราะว่าโดนคุณทิ้งโดนคุณบอกเลิกโดนคุณไม่ไปต่อแล้วเขาก็รู้สึกแบบว่าห่อเหี่ยวท้อแท้หัวใจได้แต่ส่องได้แต่มองคุณแล้วก็เฝ้าหวังเฝ้าร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคชะตาให้เหวี่ยงคุณกลับมาได้ไหมดูสิ ใบนี้นะเดอะสตาร์มีคนโดนเหวี่ยงอยู่ในจักรวาลเขาอยากบอกว่าจักรวาลช่วยเหวี่ยงคุณกลับมาอยู่ในอ้อมอกเขาได้ไหมแต่คิดอีกทีคงเป็นไปไม่ได้เพราะคุณเลอค่าจริงๆเลยเดอะสตาร์คุณอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงมีหน้าที่การงานการเงินดีแล้วก็มีแบบว่าตัวตนในโลกออนไลน์ที่เขารู้สึกว่าใครต่อใครก็อยากจะจีบคุณใครต่อใครก็อยากจะแย่งชิงคุณกับเขาแล้วตอนนี้ก็สาแก่ใจสมใจคุณแล้วใช่ไหมที่คุณได้ทิ้งเขาได้ลงคอขนาดนี้คุณใจร้ายคุณโหดเหี้ยมอำมหิตจิตใจคุณทำด้วยอะไร นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกเลยอยากจะฟ้องนางฟ้านะคะว่า นางฟ้าราศีกุมราศีพฤษภหรือเปล่าราศีมีนหรือเปล่าที่กำลังทำให้เราหัวใจสลาย ดีดเขานี่ดีดเขาเหวี่ยงเขากลับมาหาเราทีนะคะ พลังงานคือแบบว่าไม่อยากให้เศร้ามากนะคะ เศร้ากันไม่ดีนะคะ move on นะ ถ้าเขาทิ้งเราเราก็ทิ้งเขากลับ ทิ้งมาทิ้งกลับไม่โกงนะคะ ไปต่อค่ะ King of Swords คนที่กำลังหัวใจสลายเพราะคุณ King of Swords อาจจะเป็นไฟเมษสิงห์ธนู คุณอาจจะดูดีเป็นเดอะสตาร์แล้วเขาไม่สามารถที่จะสอยคุณได้โน้มคุณมา คุณอาจจะเป็นเหมือนดาวแบบว่าประดับหัวใจประดับหัวใจใครต่อใคร และตอนนี้ เขารู้สึกว่าคุณน่ะรักอิสระอยากเป็นโสดเหรอ ไม่เอาสิ ก็อย่างนี้ได้ไหมเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนกันก็ได้ถ้าหากว่าคุณไม่พร้อมที่จะมีเขาเป็นคนของใจเป็นแฟนนะคะ แต่คุณผู้ฟังก็เหมือนแบบตัดแล้วตัดเลย ปล่อยเถอะปล่อยแล้วไปเถอะนะคะ พลังงานคือก็ยังเป็นฝ่ายเมษสิงห์ธนู กำลังหัวใจสลายเพราะจะไม่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้ว พยายามทำทุกสิ่งอย่างแล้ว แต่คุณก็จะไปจะไปจะปล่อยมือทำไมนะ แบบเขาอยากบอกว่า อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ หากว่าหนทางแสนไกลมันจะลำบากยากเย็นก็ลองจับมือกับเขาไปอีกรอบนึงได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยมือกันแบบนี้เขาเจ็บปวดนะ ทนไม่ได้หรอกถ้าต้องเสียคุณไป โธ่ทำไมคุณถึงได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาฟ้องฟ้องฟ้องบอกว่าคุณใจร้าย หัวใจสลายนะคะ ไปต่อนะคะ ใครกำลังหัวใจสลาย เพราะคุณผู้ฟังมากๆเลยตอนนี้ Justice คนเกิดราศีตุลกำลังหัวใจสลาย เพราะคุณเพราะรู้สึกว่าคุณไม่อยากไปต่อแล้ว คนเกิดราศีตุลผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสิบเขาอาจจะมีวันที่สิบเป็นวันเกิดหรือว่าเกิดเดือนสิบได้นะคะ เขาอยากบอกว่า Justice เธอตัดสินเราจริงๆหรอ ตัดสินว่าจะไม่ไปต่อจริงๆหรอ จะพอแค่นี้จริงๆหรอ ไม่คิดเลยหรอว่าเราจะรู้สึกยังไง เราจะห่วงหาอาวรณ์เธอขนาดไหนนะคะ ความที่คุณเป็นเดอะสตาร์แล้วเขาว่ารู้เลยล่ะว่าถ้าคุณตัดสินแล้วจบแล้วก็คือจบ คุณอาจจะคิดว่ามันเจ็บแต่จบต้อง move on แต่เขา move on ไม่ได้นะคะ ทุกวันนี้ยังคิดถึงห่วงใยและยังเสน่หาคุณมากๆอยู่เลยนะคะ คนเกิดราศีตุลกำลังหัวใจสลายเพราะคุณผู้ฟังของนางฟ้านะคะ เพราะฝีฝีมือคุณเลยเขาบอกแบบนั้นไปต่อนะคะ The Empress คนที่กำลังหัวใจสลายเพราะคุณนะคะ เขามองคุณเป็น The Empress ที่หนึ่งแล้วที่สุดแล้ว หากแม้ว่าไม่มีเธอแล้วเราจะหาใครที่เทียบเท่าเธอคุณคือเพชรน้ำหนึ่งคุณเลอค่าคุณคือเพชรเม็ดเป้งในชีวิตเขา อยู่ๆจะมีใครมาประมูลเอาคุณไป มาพาคุณไปมาแชร์เขาจากคุณไป ไม่โอเคนะไม่ได้นะ คนที่กำลังหัวใจสลายเพราะคุณมองคือมองคุณดีที่สุดเลยนะ แต่คุณน่ะเหมือนแบบไม่สนใจเขาเลย ด้อยค่าเขา เขาดีไม่พอ หลายสิ่งหลายอย่างคนคนนี้พยายามที่จะปฏิบัติตนห่วงใยคุณทุ่มเทให้คุณ แต่เหมือนเขาก็รู้ตัวว่าเขาดีไม่พอที่จะอยู่ในชีวิตคุณ คุณก็เลยตัดจบอยาก move on อยากเลิก อยากมีอิสระ อยากโสด อยากเริ่มต้นใหม่ แต่ยังไงอ่ะเขาอยากบอกว่าเรารอเธออยู่ตรงนี้นะ ดี เอ็ม Page ถ้าหากว่าเธอหันมาเมื่อไหร่เธอก็ยังเจอเราเจอเราอยู่ตรงนี้ เพราะว่า เขาไปไหนจากคุณไม่ได้ เขาหัวใจสลาย เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะตัดจบเลิกคบเลิกรักคุณได้นะคะ นี่คือพลังงานของคนที่กำลังหัวใจสลายเพราะคุณนะคะ มีนพฤษภเมษสิงห์ธนูนะคะ กลุ่มนะคะ แฮปปี้นะคะ มีความสุขฝันดีนะคะ